วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายน 2566 by อาเพียวบอลเต็งนะครับวันนี้มีโปรแกรมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่จะพบกับทางด้านงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ก็ลงเตะกันในเวลา 2:00 ของบ้านเรานะครับก็ก่อนเราจะไปวิเคราะห์เกมกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวบอลเต็งของเรากันด้วยนะครับแล้วสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับท่านใดที่อยู่ในกลุ่ม VIP ของเรานะครับก็คงจะบวกกันไปไม่น้อยนะครับในกลุ่มของเราเมื่อคืนนี้นะครับบอลเต็งนะครับ3บินที่ผมลงไว้ให้นะครับกินไป2บินนะครับตายไป1บินนะครับส่วนทางด้านสเต็ปนะครับก็ตายไปตัวเดียวนะครับก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับสำหรับสเต็ปของเราเมื่อคืนนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่ายังคงบวกกันต่อเนื่องนะครับสำหรับบอลเต็ง VIP ในกลุ่มของเรานะครับส่วนท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับหรือยังกดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่นะครับเราก็แนะนำกลุ่มแนวทางบอลเต็งกับสเต็ปแบบ VIP นะครับในกลุ่มเรานะครับบอลเต็งผมจะรอดูราคาช่วงเย็นอีกทีนะครับแล้วจะเข้าไปลงบินให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับก็ถ้าสมาชิกท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับผมรับรองได้เลยนะครับสรุปผลสิ้นเดือนสมาชิกทุกท่านจะบวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับท่านใดที่อยากบวกไปด้วยกันกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาขอเข้ากลุ่มของเรากันได้เลยนะครับก็สำหรับสถิติเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับก็เป็นเครื่องการันตีนะครับว่าเรายังเดินหน้าบวกกันอย่างต่อเนื่องนะครับท่านใดที่สนใจบวกไปด้วยกันนะครับอย่าลืมแอดไลน์แล้วทักมาขอเข้ากลุ่มของเรากันได้เลยนะครับกลุ่มเราเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม VIP ของเรานะครับก็สำหรับนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคืนนี้นะครับผมก็เปิดให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้มาร่วมเล่นกิจกรรมกับทางเรานะครับแค่ทายว่าคู่นี้นะครับจะจบไปที่สกอร์เท่าไหร่นะครับวันนี้เราแจกกันรางวัลละ100บาทนะครับเราแจกกัน10รางวัลนะครับโดยเงื่อนไขการร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับเพียงแอดไลน์อาเพียวของเรามานะครับแล้วทักมาขอร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับแล้วสามารถไปทายได้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้กันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผู้โชคดีนะครับผมจะประกาศรางวัลในวันพรุ่งนี้นะครับแต่อย่าลืมแอดไลน์นะครับแล้วทักมาขอร่วมกิจกรรมกับทางเราก่อนนะครับถึงจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะครับถ้าทายสกอร์ได้ที่ใต้คอมเมนต์เฉยๆนะครับเราไม่แจกให้นะครับต้องแอดไลน์แล้วทักมาขอร่วมกิจกรรมกันก่อนนะครับเราถึงจะแจกให้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมาประกาศผู้โชคดีนะครับก็เตรียมตัวรอกันไว้ได้เลยนะครับวันนี้เราแจกรางวัลละ100บาท10รางวัลด้วยกันนะครับเรามาดูผลงานที่ผ่านมาทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนนะครับทางด้านซิตี้นะครับผลงานนัดล่าสุดนะครับเป็นการเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้2-1ในบอลถ้วย FA ครับรอบชิงชนะเลิศนะครับก็คว้าแชมป์ที่2ไปครองได้สำเร็จนะครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดของซิตี้นะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้ไป 1 นัดนะครับนัดที่แพ้นะครับเป็นการบุกไปแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดในนัดปิดลีกไป1-0นะครับแล้วทางด้านซิตี้เองนะครับต้องบอกว่า 5 นัดหลังสุดนะครับพวกเขาไม่ทำเงินเลยนะครับโดยสามารถทำเงินไปได้เพียง 2 นัดนะครับเสียไปถึง 3 นัดด้วยกันนะครับส่วนทางฝั่งงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับผลงานนัดล่าสุดเป็นการบุกไปเอาชนะโตริโนมาได้1-0ในนัดปิดลีกนะครับแต่ 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์นะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัดนะครับแพ้ไปเพียง 1 นัดเท่านั้นนะครับแล้ว 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 9 นัดนะครับแพ้ไปเพียงนัดเดียวนะครับนัดที่แพ้นะครับเป็นการบุกไปแพ้ให้กับจ่าฝูงนาโปลีไป3-1นะครับแล้วสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับ10 นัดหลังสุดพวกเขาก็สามารถทำเงินไปได้ถึง 9 นัดนะครับเสียไปเพียง 1 นัดเท่านั้นนะครับก็ถือว่าผลงานปีนี้นะครับเป็นทีมที่น่าลงทุนทีมหนึ่งเลยนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับส่วนทางด้านผลงานที่ทั้งคู่พบกันนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแค่ 2 นัดเท่านั้นนะครับก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปคนละนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดที่พบกันเป็นแมนซิตี้นะครับเอาชนะไปได้3-0นะครับแล้วสำหรับเรทราคาในวันนี้นะครับเปิดออกมานะครับถือว่าค่อนข้างแพงเลยนะครับให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่ง-5นะครับโดยราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้จะมีเป็น 1 ลูกกับ 1.5 นะครับ over กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่ 2.75 นะครับในขณะที่ทางด้านเรทราคา1คูณ2ที่จ่ายออกมานะครับก็ให้เป็นแมนซิตี้นะครับดีกว่าอินเตอร์มิลานชัดเจนนะครับโดยทางด้านซิตี้ชนะจ่ายอยู่ที่ 1.4 เท่านะครับส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานชนะจ่ายอยู่ที่ 5.7 เท่านะครับในเลน1คูณ2คู่นี้จ่ายออกมาเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับดูดีกว่าอินเตอร์มิลานอยู่ถึง 4 เท่าด้วยกันนะครับเรามาดูสภาพความพร้อมนักเตะของทั้ง 2 ทีมในวันนี้นะครับวันนี้นะครับไม่มีรายงานนักเตะมีอาการบาดเจ็บเข้ามาทั้ง 2 ทีมนะครับก็เรียกได้ว่า full team ด้วยกันทั้งคู่นะครับ line up ในวันนี้นะครับทางด้านซิตี้ของเป๊ปนะครับจะมาในระบบ 3-2-4-1 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นแอนเดอร์สันนะครับส่วนทางด้านแผงเซนเตอร์นะครับวันนี้จะเป็นทางด้านลูเบนดีอาร์ตนาธานอาเก้แล้วก็อาคานจีนะครับส่วนกองกลาง holding 2 ตัวนะครับจะเป็นโรดี้กับทางด้านจอห์นสโตนนะครับเกมรุกในวันนี้นะครับจะใช้อิลคายกุนโดกันเควินเดอร์บอยฝั่งซ้ายจะเป็นแจ็คกี้ลิดนะครับส่วนฝั่งขวาจะเป็นแบนาโนซิลบานะครับหน้าเป้าจะใช้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ล่าตะข่ายในแดนหน้านะครับส่วนทางฝั่งงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับมาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นโอนาน่านะครับส่วน3เซนเตอร์แบ็กนะครับจะเป็นทางด้านฟรานเชสโกอาแซบี้มาเตโอดาเมียนแล้วก็จะเป็นทางด้านอเล็กซานโดบัตโตนี่นะครับส่วนด้านกลางนะครับจะเป็นนิโคโลบาเรลล่าฮาคานคานาโฮกูแล้วก็จะเป็นทางด้านมาเซโลโบโซวิชนะครับเกมรุกวันนี้นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นเฟดิโกดิมาโกนะครับฝั่งขวาจะเป็นเดนเซลดัมฟี่นะครับ หน้าเป้า2ตัวจะใช้เอดินเชโกจับคู่กับทางด้านเลาตาโรมาติเนสล่าตะข่ายในแดนหน้านะครับก็ถือว่า full team ด้วยกันทั้งคู่นะครับมีเท่าไหร่จัดเต็มด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับแมนซิตี้กับอินเตอร์มิลานในนัดนี้นะครับก็เป็นบอลนัดเดียวนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าไม่ใส่สุดนะครับก็ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวแล้วนะครับโดยเกมวันนี้นะครับผมมองว่าจุดที่จะเปลี่ยนเกมนะครับก็คือแดนกลางของทั้งคู่นะครับเพราะทางด้านซิตี้นะครับส่งทางด้านโรดี้กับจอห์นสโตนนะครับเล่นเป็นกองกลางตัวรับคู่กันนะครับแล้วแผงเกมรุกของซิตี้นะครับเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะครับอิลคายกุนโดกันเควินเดอร์บอยแบร์นาโดซิลบานะครับต่างเป็นตัวสร้างสรรค์เกมด้วยกันทั้งหมดนะครับส่วนทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับก็จัดตัวเก่าลงมาแพ็คในแดนกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านโบโซวิชกับคันนานโฮกูนะครับที่ค่อนข้างเก่าเกมนะครับแต่จะสู้ความสดของทางด้านซิตี้ได้ไหมนะครับก็ต้องมารอดูนะครับผมมองว่าถ้าลูกแรกของซิตี้มาไวนะครับไหลแน่นอนนะครับแต่ทางด้านอินเตอร์มิลานเองนะครับก็น่าจะมาเล่นแบบรับแล้วรอสวนกลับนะครับถ้าไม่โดนออกนำไวนะครับผมมองว่าอินเตอร์นะครับน่าจะยื้อไปยันยิงจุดโทษแน่นอนนะครับแล้ว rate ราคาที่เปิดออกมานะครับก็ถือว่าให้ทางด้านซิตี้นะครับต่อค่อนข้างแพงทีเดียวนะครับในนัดชิงนะครับน้อยมากนะครับที่จะต่อกันถึงลูกควบลูกครึ่งกับลูกครึ่งแบบนี้นะครับก็ทุกสำนักนะครับก็ชี้ให้ไปทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้กันหมดนะครับเพราะโมเมนตัมของพวกเขาตอนนี้นะครับมีโอกาสที่จะซิล3แชมป์ไปได้ในฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าได้ความมั่นใจมาจากนัดชนะแมนยูไปด้วย2-1นะครับนัดนี้นะครับผมมองว่าซิตี้นะครับทุ่มหมดตัวแน่นอนนะครับเพื่อจะปิดเกมให้ได้ใน 90 นาทีนะครับเพราะทางด้านเป๊ปเองนะครับก็อยากยื้อไปยันยิงจุดโทษนะครับเพราะยิงจุดโทษนะครับอาศัยดวงอย่างเดียวนะครับพวกเขาก็ต้องพยายามปิดเกมให้ได้ใน 90 นาทีนะครับเพราะซิตี้เองนะครับต่างต้องการถ้วยนี้เป็นอย่างมากนะครับเพราะทางด้านเป๊ปนะครับพาแมนซิตี้นะครับซิลแชมป์มาเกือบทุกถ้วยแล้วนะครับเหลือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยเดียวนะครับที่ยังไม่ได้ตอนนี้นะครับก็โอกาสมาแล้วนะครับสำหรับทางด้านซิตี้ในวันนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของทางด้านซิตี้แน่นอนนะครับเพราะทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับกว่าจะผ่านมาถึงรอบชิงนะครับพวกเขาก็ตบทีมใหญ่ๆไปหลายทีมด้วยกันนะครับยังไงทางด้านซิตี้นะครับก็ประมาทไม่ได้เด็ดขาดนะครับแต่สำหรับคู่นี้นะครับถ้าเราจะเลือกเชียร์เลือกลงทุนจริงๆนะครับคู่นี้ผมค่อนข้างเชียร์ไปทางด้านสกอร์สูงนะครับน่าจะปลอดภัยกว่านะครับเพราะสกอร์สูงคู่นี้นะครับเปิดออกมาอยู่ที่ 2.75 นะครับน้ำจ่ายอยู่ที่ 1.9 ทั้ง 2 ฝั่งนะครับก็ถือว่าเข้าสู่เทคนิคการเลือกคู่สกอร์สูงของผมเลยนะครับที่ผมเคยลงคลิปสอนไว้ให้นะครับก็ถือว่าคู่นี้เข้าสู่สกอร์สูงของผมนะครับแล้วทางด้านมิลานเองนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดของพวกเขารวมทุกรายการนะครับก็สามารถออกสกอร์สูงไปได้ถึง 3 นัดนะครับออกสกอร์ต่ำไปเพียง 2 นัดเท่านั้นนะครับแล้วผลงานของทั้งคู่ที่พบกัน 2 นัดนะครับก็เป็นการออกสกอร์สูงด้วยกันทั้ง 2 นัดนะครับ คู่นี้นะครับผมมองว่าถ้าชนะกันนะครับไม่น่าจะชนะกันขาดนะครับน่าจะเป็นการเฉือนชนะกันไปที่ลูกเดียวซะมากกว่านะครับโดยคู่นี้นะครับถ้าเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับผมขออยู่ไปทางด้านสกอร์สูง 2.75 นะครับน่าจะปลอดภัยกว่านะครับโดยสกอร์ที่คาดการณ์นะครับไม่ 2-1 ก็จบไปที่ 1-1 นะครับหรือไม่ก็อาจจะ 1-0 นะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับผมมองว่าชนะกันไม่ขาดนะครับน่าจะเป็นการเฉือนชนะกันไปที่ลูกเดียวซะมากกว่านะครับอยู่สกอร์สูงวันนี้นะครับผมมองว่าน่าจะปลอดภัยกว่าสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับที่คิดว่าคู่นี้นะครับจะจบไปที่สกอร์เท่าไหร่นะครับก็สามารถมาร่วมเล่นกิจกรรมกับทางเราได้นะครับสามารถทายได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผู้โชคดีเราแจกรางวัลละ100 บาทนะครับเราแจกกัน10รางวัลนะครับสำหรับเงื่อนไขการร่วมกิจกรรมนะครับเพียงแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือแอดไลน์อาเพียวของเรานะครับ @arepure อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับก็แอดไลน์นะครับแล้วทักมาบอกว่าขอร่วมเล่นกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับแล้วสามารถมาทายสกอร์ได้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับแล้วผู้โชคดีพรุ่งนี้ผมจะประกาศรางวัลนะครับเราแจกกันรางวัลละ100 บาทนะครับเราแจกให้กัน10รางวัลนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับก็สามารถมาร่วมเล่นกิจกรรมกับทางอาเพียวของเรากันได้เลยนะครับแต่ต้องอย่าลืมแอดไลน์มาขอร่วมเล่นกิจกรรมกับทางเราก่อนนะครับถึงจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะครับถ้ามาทายสกอร์ที่ใต้คลิปอย่างเดียวนะครับผมไม่แจกให้นะครับก็ต้องแอดไลน์มาขอร่วมเล่นกิจกรรมกันก่อนนะครับถึงจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางบอลเต็งกับสเต็ปแบบ VIP นะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาขอเข้ากลุ่ม VIP ของเรากันได้เลยนะครับในกลุ่มเรานะครับผมก็รับประกันได้เลยถ้าสมาชิกทุกท่านเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับสรุปผลสิ้นเดือนนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับจะบวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับก็สำหรับสถิติเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นเครื่องการันตีนะครับว่าเข้ามาแล้วนะครับทุกท่านจะบวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับท่านใดที่อยากบวกไปด้วยกันกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาขอเข้ากลุ่ม VIP ของเรากันได้เลยนะครับกลุ่มเราเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์แล้วทักมาขอเข้ากลุ่มของเรากันได้เลยนะครับส่วนคลิปหน้านะครับเราจะหยิบคู่ไหนมาวิเคราะห์กันนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวบอลเต็งของเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ